สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับภรรยาเศรษฐีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอร์สภรรยาเศรษฐี จิตวิทยามหาเสน่ห์ในการดึงดูดผู้ชายรวยนะคะ ในคอร์สนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง ครูเนี่ยเตรียมเนื้อหามาให้คุณเยอะมากเลยนะคะ ว่าการจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เนี่ยเราจะต้องมีในเรื่องไหนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษากาย ภาษาพูดนะคะ การแต่งกายหรือว่าที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือเสน่ห์จากภายในหรือว่าในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติของคุณนั่นเองนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่ใครๆก็ต้องการตัวนะคะ แต่ว่าในฐานะที่คุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าแบบนี้นะคะ ครูอยากให้คุณเนี่ยตัดสินใจแล้วเลือกไปเลยค่ะว่าคุณจะดึงดูดแต่ผู้ชายคุณภาพ ผู้ชายพรีเมียม ผู้ชายรวยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อตัวคุณเองเป็นผู้หญิงที่เลอค่าแล้วก็มีคุณภาพนะคะ เราเลือกได้นี่ เราก็เลือกที่ดีไปเลยถูกไหมนะคะ ในคอร์สนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค ถ้าเพื่อนๆเข้ามานะคะ ใครที่ได้เข้ามาเรียนในนี้แล้วนะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้ครูชูรี่หน่อยนะคะ ทักทายกัน โอเค Millionaire Wife <laughs> ไหนใครถูกใจคอร์สนี้นะคะ บอกครูหน่อยขอเสียงว่าที่ภรรยาเศรษฐีหน่อยนะคะ ส่งเสียงกันเข้ามานะคะ จิตวิทยามหาเสน่ห์ดึงดูดผู้ชายรวยนะ ผู้ชายรวยนะคะ เพราะว่าคุณคู่ควร โอเค อ่ะ ในคอร์สนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ มาดูที่จุดประสงค์ของคอร์สนี้นะคะ เดี๋ยวครูขยายให้ โอเค อ่ะ ชัดขึ้นไหมนี่นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่ง คอร์สนี้จะยกระดับเสน่ห์ของคุณ และคุณค่าในตัวคุณเองนะคะ ให้เป็นผู้หญิงที่เลอค่า high value woman นะคะ และเป็นที่ต้องการของผู้ชายรวยนะคะ คอร์สนี้นะ เน้นไปที่ยกระดับเสน่ห์ในตัวคุณ และเมื่อคุณยกระดับเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ย อย่างมากมายแล้วเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นบุคคล เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายรวยต้องการนะคะ จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อที่จะตั้งใจไปดึงดูดผู้ชายรวย แต่ตั้งใจเพื่อยกระดับคุณค่าในตัวคุณ จนไม่ว่าใครที่ได้เจอเจอคุณ โดยเฉพาะผู้ชายรวย จะต้องการในตัวคุณ โอเคไหมคะ จุดประสงค์คืออันนี้นะ อืม สอง สอนวิธีที่คุณจะได้เจอและก็เข้าถึงกลุ่มผู้ชายคุณภาพผู้ชายพรีเมียมหรือผู้ชายรวย คนพวกนี้เขาอยู่ที่ไหนกัน ถูกไหม ถ้าเกิดว่าคุณไปตลาดนัด คุณไปสำเพ็งเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเจอใคร ถูกไหม คุณรู้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าคุณไปกินหมูกระทะ คุณไปนั่งสวนสาธารณะฟรีบุฟเฟ่หรือว่าปาร์ตี้แถวสวนสาธารณะนะคะ หรือไปในที่ที่ตลาดสำเพ็งหรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณไม่ได้หมายความว่าสถานที่เหล่านั้นไม่ดีนะคะ แต่สถานที่แต่ละที่ มักจะมีกลุ่มคนที่มีลักษณะบางประเภทที่แตกต่างกันนะไปตลาดนัดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนประเภทหนึ่งนะคะถ้าคุณไป rooftop คุณไป lounge คุณไปโรงแรมหรือว่าคุณเป็นเอ่อคุณไปร้านอาหารต่างๆที่มันดูพรีเมียมคุณก็จะได้เจอคนอีกประเภทหนึ่งใช่หรือไม่ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่า คนที่คุณต้องการจะดึงดูดส่วนใหญ่เขาอยู่ที่ไหนกันนะคะซึ่งครูเนี่ยจะระบุให้เป็นสถานที่เลยนะ ว่าในประเทศไทยเนี่ยนะคะผู้ชายพรีเมียมผู้ชายรวยเนี่ยส่วนใหญ่นะนักธุรกิจเหล่านี้นะส่วนใหญ่เขาไปกระจุกตัวกันอยู่ตรงไหนและตรงไหนที่คุณมีโอกาสที่จะได้เจอแล้วสานสัมพันธ์กับนักธุรกิจหรือว่าผู้ชายรวยเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมว่าตอนนี้เราไม่ได้เจอกันแค่ ออฟไลน์นะแต่เราเจอกันในออนไลน์ด้วยนะคะดังนั้นครูจะบอกคุณด้วยว่าแล้วไอ้ที่ออนไลน์เนี่ยเจอที่ไหนกันบ้างไม่ใช่แค่แอปหาคู่นะคะมันมีการออนไลน์อีกหลายแบบนะคะที่เดี๋ยวในรายละเอียดคุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยจุดนี้เจอได้ด้วยหรอตรงนี้ได้ด้วยหรอนะคะข้อมูลนี้พรีเมียมมากเลยนะคะทุกคนที่ได้รู้เนี่ยคุณจะรู้สึกว้าวมากเลยว่าเฮ้ยฉันรู้แล้วนะว่าฉันเนี่ยจะต้องเอาตัวเนี่ยไปขลุกอยู่ตรงไหนนะเอาตัวฉันเนี่ยเอาความสวยความเลอค่าความมีเสน่ห์ของฉันเนี่ยไป ให้คนเห็นได้ตรงไหนนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะเรียนรู้เทคนิคการสื่อสารและภาษากายที่ทำให้ผู้ชายหลงเสน่ห์และอยากจะทุ่มเทให้กับคุณนะคะคุณต้องทำให้เขารู้สึกที่จะทุ่มเทกับคุณไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเทหรือลงทุนทางด้านอารมณ์ลงทุนทางด้านเวลาลงทุนในเรื่องของทุนทรัพย์ ทุกอย่างนะคะถ้าเกิดว่าคุณทำให้เขาทุ่มเทให้กับคุณได้เขาทำให้เขาทุ่มเทหรือว่าลงทุนกับคุณได้แน่นอนค่ะความยั่งยืนมันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรที่ได้ลงทุนไปแล้วเนี่ยจะไม่อยากสูญเสีย นะคะแล้วถามว่าทำยังไงเดี๋ยวในเนื้อหาคุณจะได้รู้นะคะส่วนข้อที่สี่นะคะก็คือสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวนะครูไม่ได้ให้คุณแค่ดึงดูดมาประเดี๋ยวประดาวเพราะคอร์สนี้ชื่อว่าภรรยาเศรษฐีนั่นหมายความว่าเมื่อคุณดึงดูดเข้ามาคุณสามารถที่จะรักษาระยะแล้วสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวเพื่อให้ผู้ชายคนนั้นเลือกคุณเป็นตัวจริงไม่ใช่แค่ตัวเลือก ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่แค่ประเดี๋ยวประดาวแต่คุณต้องรู้ด้วยว่าเมื่อคุณเริ่มคบกันทำยังไงให้เปลี่ยนจากคนคบคนคุยแล้วกลายเป็นคนที่ได้แต่งงานหรือเป็นครอบครัวกับเขาด้วยนะคะเพราะในนี้ครูจะสอนคุณด้วยว่าจิตวิทยาที่จะทำให้เขาไม่เบื่อคุณแล้วคลั่งรักคุณแล้วหลงไหลคุณตลอดชีวิตนั้นทำอย่างไร สิ่งเหล่านี้คือจิตวิทยานะคะ ดังนั้นอะไรที่เป็นจิตวิทยา ถ้าคุณใช้ได้อย่างช่ำชองหรือว่าใช้ได้อย่างแนบเนียนครูบอกเลยนะคะ ทุกครั้งมันจะได้ผลค่ะ แต่อันดับแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือจิตวิทยาในด้านไหน ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกกับคนคนนั้นอย่างไรนะคะ ถ้าคุณรู้คุณเข้าใจคุณใช้ได้ มันจะได้ผลทุกครั้งค่ะที่รักนะ โอเค อันนี้ก็คือจุดประสงค์ของคอร์สนี้นะคะ อ่ะ คอร์สนี้นะคะ ครูขอย้ำกับทุกคนอีกทีอีกครั้งนะคะ คอร์สนี้ไม่ได้สอนให้คุณจับผู้ชายรวย ฟังให้ดีนะคะ แต่สอนให้คุณเป็นผู้หญิงที่คู่ควรกับความรักที่ดี และชีวิตที่หรูหรา โอเคไหมนะ เพราะคุณคู่ควร ดังนั้นคุณพร้อมหรือยังที่จะให้โลกเนี่ยหมุนตามคุณ เมื่อไหร่ที่คุณกลายเป็นผู้หญิงที่เลอค่า มีคุณค่านะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุข คุณจะเป็นความสดใสนะคะ คุณสมบัติเหล่านี้นะ จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ มีคนจำนวนมากอยากเข้ามาหาคุณนะคะ ดังนั้น หลักๆของคอร์สนี้คือยกระดับเสน่ห์ในตัวคุณ ยกระดับความสำเร็จในตัวคุณ คุณไม่ได้ถูกสอนเพื่อให้มาจับผู้ชายรวย แต่คุณยกระดับตัวเองขึ้นมาจนไม่ว่าใครก็ตาม รวมถึงผู้ชายรวย ก็ต้องการที่จะรุมเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน คุณต้องการเป็นแบบนั้นใช่ไหม ถูกไหม เราไม่ไล่ล่า เราไม่ตามจับใคร แต่ความสดใสความเปล่งประกายของฉันนี่แหละ ที่จะดึงดูดให้คนเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาหาฉันเอง แล้วฉันก็จะเป็นผู้เลือก แล้วก็เลือกคนที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยเป็นความรักที่ดี แล้วก็สะดวกสบายได้ด้วย เพราะคุณสามารถที่จะเลือกได้ ก็เลือกให้มันดีไปเลย โอเคไหมคะ นะ พร้อมหรือยังที่เราจะเริ่มต้นคอร์สนี้ด้วยกันนะคะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ในเนื้อหานะคะ ครูจะมีทั้งหมดเนี่ยแปด อี พี นะคะแปด อี พี รวมบทนำด้วยก็จะเป็น เก้า อี พี ด้วยกันนะคะ แต่ละ อี พี เนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ อี พี ที่หนึ่ง จิตวิทยาการดึงดูดผู้ชายที่คู่ควร นะคะ คือคุณต้องรู้ว่าใครที่คุณต้องการจะดึงดูดนะคะ สอง พลังมหาเสน่ห์จากภายใน ที่ทำให้ใครๆก็อยากเข้าหา นะคะ จริงๆคุณมีมหาเสน่ห์อันนี้อยู่แล้ว คุณมีมหาเสน่ห์อยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว แต่คุณไม่รู้หรือไม่เคยรู้ว่าจะใช้มันอย่างไร ในวันนี้แหละคุณจะได้รู้นะคะ แล้วคุณจะค้นพบตัวเองเลยว่า ว้าว พลังนี้มันแบบช่างมหัศจรรย์ แล้วทำให้ชีวิตของฉันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำให้ความสัมพันธ์และชีวิตรักของฉันเนี่ยมันเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ นะคะ ข้อที่สามนะคะ กฎแรงดึงดูดและเกมจิตวิทยารัก ดึงดูดคนที่คุณต้องการ สี่ ศาสตร์แห่งแรงดึงดูดทางกายภาพทำให้คนหลงไหลไม่ลืมนะคะ ข้อที่ห้า ศาสตร์แห่งการสื่อสาร และภาษากาย ทำให้ผู้ชายทุ่มเทเปย์ไม่อั้นเอาไหมข้อนี้หลายๆคนน่าจะถูกใจนะคะ ข้อที่หกนะคะ จิตวิทยาการวางตัวแบบผู้หญิงเลอค่า จนผู้ชาย รุมกันจีบคุณรุมกันต้องการคุณอะนะคะข้อข้อที่เจ็ดเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายติดใจและไม่เบื่อรักคุณตลอดชีวิตโอ้โห นะคะเพราะครูเชื่อว่าเราในฐานะผู้หญิงเนี่ยเวลาที่เรามีความรักอะเราต้องการมีแค่คนเดียวอยู่แล้วแหละแล้วเราก็ต้องการให้ความรักคนเดียวของเราเนี่ยมันยั่งยืนตลอดไปอยู่แล้วนะคะข้อที่แปดสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนมีพลังงานดึงดูดตลอดไป นะคะและนี่ก็คือ ทั้งแปด อี พี ในบทเรียนนี้นะคะและเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งไปด้วยกันนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมเป็นภรรยาเศรษฐีใน ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ อี พี ที่หนึ่งค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนตอนนี้คุณจะยังได้รับราคา Early Bird อยู่นะคุณจะได้รู้ว่ามีจิตวิทยาอะไรอีกบ้างที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจ้องที่จะดึงดูดแต่ผู้ชายรวยนะคะแต่คอร์สนี้จะยกระดับเสน่ห์ในตัวคุณให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะเพราะว่าผู้หญิงที่มีเสน่ห์ก็จะดึงดูดผู้คนดึงดูดโอกาสและดึงดูดเงินทองได้อย่างมากมายแล้วก็ได้ง่ายกับคนที่ไม่มีเสน่ห์จริงไหมคะดังนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านโดยเฉพาะในเรื่องของด้านความสัมพันธ์คุณจะได้รู้ว่าจิตวิทยาอะไรที่จะทำให้คุณสามารถที่จะดึงดูดผู้ชายคุณภาพผู้ชายรวยได้ทุกอย่างจะอยู่ในคอร์สนี้รีบลงทะเบียนนะคะเพื่อรับราคาพิเศษค่ะและครูครูชูลี่ก็รอยินดีกับทุกคนที่จะได้เป็นภรรยาเศรษฐีในอนาคตเพราะว่าคอร์สนี้สอนให้คุณเป็นตัวจริงที่ไม่ใช่แค่ตัวเลือกค่ะไว้เราเจอกันในคอร์สนะคะ